นี่ก็เป็นย่าน สถานีสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ในอดีตตรงนี้เป็นเพียงป้ายหยุดรถเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็สร้างเพื่อรองรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ในอนาคตนะครับ เราจะเห็นว่า อนาคตตรงนี้จะเป็นสถานีสวนสนประดิพัทธ์นะครับ อดีตเคยเป็น ป้ายหยุดรถเท่านั้นนะครับ นี่ครับความคืบหน้าในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ เราจะเห็นว่า มีการปรับปรุงบริเวณ ป้ายหยุดรถสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ให้เป็นสถานีขนาดใหญ่ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ ตัวรางนี่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่เป็นสะพานเกือกม้าทางด้านใต้ของ สถานีสวนสนประดิพัทธ์ ตัวอาคารส่วนใหญ่ก็เสร็จ เกือบ 100% เกือบทุกที่นะครับ ก็มีเป็นบางช่วงที่ มีการวางรางรถไฟทางคู่นะครับ ก็ ถือว่าที่สวนสนประดิพัทธ์นะครับ ตอนนี้สะพานเกือกม้าทางด้านใต้ของสถานีสวนสนประดิพัทธ์ ก็เปิดใช้การแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นความคืบหน้านะบริเวณสวนสนประดิพัทธ์ อนาคตตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะขยายสถานีให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคต ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ